ครับผมนัทแฟนพันธุ์แท้องค์พ่อจตุคามรามเทพครับเป็นแชมป์รายการแฟนพันธุ์แท้ตอนปี สองพันเจ็ด ครับหรือว่า สองห้าห้าศูนย์ ครับก็ตลอดชีวิตที่ผ่านมานะครับผมเจอปาฏิหาริย์มากที่สุดก็องค์พ่อจตุคามรามเทพของของเรานี่แหละ
ค่ะ
ทำไมต้องใช้คำว่าของเราเพราะว่าองค์พ่อเป็นเทพที่กำเนิดที่นครศรีธรรมราช
ค่ะ
เป็นเทพของไทยแท้
อ่า
ไม่มีเจือปนใดๆทั้งสิ้นกำเนิดในเมืองไทยเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่แข็งแกร่งมากของไทยใครที่บูชาท่านแล้วก็พกวัตถุมงคลของท่านอธิษฐานแล้วก็เดินทางในสัมมาอาชีพ
อืม
ร้อยละร้อยผมให้เขาว่าสำเร็จ
ค่ะ
ไม่ใช่ร้อยละเก้าสิบผมให้เขาว่าร้อยละร้อย
ค่ะ ค่ะ
สำเร็จแน่นอนแล้วเนื่องจากว่ากระแสของท่านเนี่ยได้ถูกปลุกขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งไม่ว่าตั้งตอนช่วงฟุตบอลเลสเตอร์ที่มีข่าวว่าทีมฟุตบอลเลสเตอร์เนี่ยมีการมูกับองค์จตุคามรามเทพนะและก็หลายๆเรื่องนะครับในข่าวที่เราดูกันปีหกเจ็ดเนี่ยครับทั้งคนจีนนะครับแล้วก็
ค่ะ
มาเลเซียนะครับสิงคโปร์นะครับแล้วก็ไต้หวันหรือฮ่องกงที่เขานับถือองค์พ่อเนี่ยเขาจะเดินทางมาไหว้คุณคุณคอยดูภาพนั้นองค์จตุคามราคาค่อยๆขยับขึ้น
ค่ะ ค่ะ
จากปกติเนี่ยนะครับจากเหรียญพังพการเนี่ยที่เหรียญละแค่แสนต้นๆเนี่ยก็มาในราคาแสนปลายถึง
อ่า
สองสาม แสน
เพราะเมื่อก่อนนั้นราคาเคยตก
เมื่อก่อนนั้นเคยตกไปถึงประมาณเหรียญละห้าหมื่น
ค่ะ
ตกมาอยู่ประมาณสิบปีฮะ
ค่ะ
คือเหมือนกับว่าถ้าวิเคราะห์ในด้านการตลาดเนี่ย สิบปีที่ท่านตกมาเนี่ยคือสุดแล้วแล้วขยับขึ้นทีละน้อยทีละน้อยขยับขึ้นแบบขั้นบันได
ค่ะ ค่ะ
ไม่ได้กระโดดพุ่งขึ้นเหมือนขึ้นลิฟต์นะฮะซึ่งแบบนั้นจะอันตราย
ค่ะ อืม
นะครับคือถ้าเกิดว่านักลงทุนนะครับจะเก็บไว้เป็นเขาเรียกของสะสมเพิ่มมูลค่า ก็เห็นด้วย
ค่ะ
นะครับมีการโตต่อปีเนี่ยอย่างน้อยเนี่ย ห้าเปอร์เซ็นต์ แน่นอน
ค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยการโตต่อปี ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย
ค่ะ
ขยับแน่ๆ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะของมีสร้างจำกัด นะครับเป็นเป็นตลาดใหม่ที่จริงๆก็ไม่เชิงใหม่ซะทีเดียวนะเพราะคนจีนเขาเขาเล่นอยู่แล้วเขาเก็บของแบบนี้อยู่แล้วแต่ว่าเนื่องจากว่าตอนนี้โลกโซเชียลมันขยับเข้าไปใกล้เขามากขึ้นเลย
อืม ค่ะ อืม
นะครับแล้วเขาได้เห็นแล้ว ช่วงโควิด ที่เราเห็นนะครับทุกอย่างราคาตกลงหมด
ค่ะ
มีพระเครื่องเท่านั้นที่ราคาขึ้นนักลงทุนมองเห็นครับแล้วที่สำคัญผมไม่ไม่ไม่ใช่แค่จีนครับไม่ใช่ประเทศเพื่อนบ้านผมได้รับเชิญจาก
อืม
จากเชิญเป็นการส่วนตัวนะครับจากรัฐมนตรีประเทศมาเลเซียเชิญผมไปเรื่ององค์จตุคามรามเทพโดยโดยตรงเป็นรัฐมนตรีท่องเที่ยวมาเลเซียนี่อันนี้เป็นเป็นอะไรที่ที่ผมประทับใจพอสมควรนะที่เราที่เขาเรียกว่าองค์เทวดาหรือองค์เทพบ้านเราอ่ะไปทำให้คนมาเลเซียนับถือ
ค่ะ
นะถึงขั้นเชิญเราไปคุยพาเราเลี้ยงข้าวแล้วก็เดี๋ยวจะมามามั่วมาไหว้องค์พ่อที่ที่นครศรีธรรมราชเอ่อต้องบอกอย่างนี้ครับตอนนี้วัตถุมงคลองค์จตุคามรามเทพที่เป็นรุ่นแรกๆเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ทุกอย่างเกินราคาวันที่แพงสุดไปแล้ว
อ๋อ
เหลือเพียงแค่ลูกกลมเล็กลูกกลมใหญ่แล้วก็พระพุทธสิหิงค์เท่านั้น
ค่ะ
สามอย่างนี้ที่ราคาเบียดกันแล้วยังไม่แซงวาระที่แพงสุดเมื่อสิบปีสิบกว่าปีที่แล้วเพราะฉะนั้นตอนนี้ทุกอย่างมันขยับขึ้นมาเพราะอะไรฮะเพราะปัจจัยของคนที่รู้มากขึ้น
ค่ะ ค่ะ อืม
แล้วที่สำคัญเหนือสิ่งอื่นใดมันไม่มีใครปั่นราคาตลาดฮะ
ค่ะ
เกิดจากปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นที่คนเอาไปไหว้เอาไปบูชาไปเคารพแล้วก็สำเร็จ
ค่ะ
คนก็อยากได้เซียนพระผมมองว่านะครับเกินร้อยละ สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ทุกคนพกองค์จตุคามรามเทพ
แต่แน่นอนว่า
ขอพรคือผมเองเนี่ยโดยมากผมก็จะเชิญคนที่มีประสบการณ์
อืม
ที่ success ขอพรสำเร็จแล้วผมก็จะมาทำคลิป
ค่ะ
แล้วก็โพสต์นะฮะแล้วก็บอกกล่าวใครก็แล้วแต่ที่เป็นรายการต่างๆที่ที่เชิญมานะครับผมก็ก็ไปพยายามอธิบายตามหลักความเป็นจริงนะ
ค่ะ
ไม่ใช่งมงายคือบางครั้งต้องเข้าใจว่าคุณต้องมีทุนของคุณอยู่ความหมายคือทุนคือบุญเก่าของคุณอยู่แล้วมาให้องค์พ่อเนี่ยเสริมให้แล้วก็จะสำเร็จไม่ใช่ว่านอนอยู่บ้านแล้วทุกอย่างจะสำเร็จหมดทุกอย่าง
ไม่ได้
ก็ก็ไม่ได้นะอย่างน้อยคุณต้องต้องมีทุนคุณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ พึ่งโชคลางสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ย
ค่ะ
ก็ก็เป็นอันที่ success ได้แล้วก็เป็นส่วนหนึ่งในความสำเร็จแล้วก็ทุกท่านก็จะเห็นจากคลิปต่างๆที่ผมผมลงโพสต์ไปคุณไม่จำเป็นจะต้องเช่าของแพงขององค์พ่อจตุคามเพราะองค์พ่อจตุคามดังและศักดิ์สิทธิ์ด้วยด้วยตัวท่าน
อืม
ไม่ใช่วัตถุมงคลอย่างเดียวเพราะฉะนั้นถ้าคุณมีโทรศัพท์
ค่ะ อืม
ให้โหลดรูปองค์พ่อไว้ที่หน้าโทรศัพท์คุณ
โหลดจาก Google ได้เลย
ได้ทุกรูป
ค่ะ
ได้ทุกเหรียญได้ทุกองค์ขอให้เป็นองค์จตุคามรามเทพแล้วให้ระลึกถึงท่าน
ค่ะ
การระลึกถึงท่านให้ระลึกถึงสองแบบ
ค่ะ
ระลึกถึงทุกบ่อยๆ
อืม
กับอีกแบบหนึ่งที่ให้ระลึกคือให้ระลึกถึงตอนที่เราทำบุญ
ค่ะ
แล้วเอาบุญเนี่ยถวายเป็นเทวบูชา
ค่ะ
แล้วขอให้องค์พ่อนั้นช่วยเรา
อืม
การที่เราจะช่วย การที่เราจะให้ใครช่วยเราก่อน
ค่ะ
เราควรจะให้เขาก่อนเพราะฉะนั้น
อืม
ทำบุญเสร็จแล้วระลึกถึงท่านก็ตั้งรูปจากโทรศัพท์เลยบอก
ค่ะ
องค์พ่อคะองค์พ่อครับผมขอถวายบุญเนี่ย
ค่ะ
นะเป็นเทวบูชาแด่องค์ท่านพ่อนะครับขอท่านพ่อเมตตารับบุญนี้และโปรดคุ้มครองหรือโปรดให้ภารกิจหรือการงานทั้งหลายเนี่ยสำเร็จ success ด้วยอะไรเงี้ยครับ
อย่างงี้มันจะมีโอกาสที่แบบว่า เฮ้ย ผ้ายันต์ที่เคยดังจะกลับมาไหม อะไร แล้วจะมีคน
กลับมาทุกอันครับ
จะมีนักธุรกิจกลับมาทำไหม อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
กลับมาทุกอันแล้วก็มีเริ่มมีการสร้างใหม่ๆกลับมาแล้วคราวนี้สิ่งที่ผมหวั่นเนี่ย
ค่ะ
demand กับ supply เนี่ย
อืม
ต้องต้องบอกก่อนว่าตั้งแต่ปี ห้าสิบเนี่ยมันมีการสร้างองค์พ่อจตุคามถึง สองพัน กว่ารุ่นนะ
ค่ะ
คือมันล้นตลาดจนทำให้ตลาดเนี่ยพังไว้ง่ายเพราะฉะนั้นถ้าถ้าถ้าเรามองในแง่การตลาดก็พิจารณาดูกันนะครับอย่าสร้างกันเยอะ
อืม ค่ะ
เพราะจริงๆแล้วของมันเหลือเต็มตลาดอยู่แล้วเพียงแค่คุณย้อนกลับไปเล่นรุ่นเก่าๆก็โอเคแล้วนะ
ค่ะ
คือคือเราไม่จำเป็นจะต้องกลับไปให้ตลาดมันพังเหมือนเดิมอะ <laughs> ประมาณนั้นอย่างนี้นะครับวัตถุมงคลเนี่ยหรือว่าองค์พระจตุคามรามเทพเนี่ยเป็นสิ่งที่เป็นมงคลเพราะฉะนั้น จงน้อมจิตตัวเองให้เป็นมงคล คุณต้องเป็นคนดีก่อน จากหัวใจของคุณนะฮะ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเนี่ย ท่านคุ้มครองและปกปักรักษาคุณได้ ท่านจะทำให้ท่านท่านจะทำให้คุณเนี่ย ผ่านปัญหาวิกฤตนั้นไปได้ เพราะฉะนั้น โดยมวลรวมทั้งทั้งหมด คุณเองจะดีได้มันต้องเริ่มจากตัวคุณเองก่อน แล้วเอาองค์พ่อจตุคามหรือของที่คุณอยากจะมูเนี่ยเอามาเสริมนะครับ แล้วเวลาเรามูหรือเวลาเราเสริมเนี่ยก็พยายามทำตามหลักความเป็นจริงนะฮะ คือมันไม่ไม่มีอะไรที่มันจะ บัวปะมาแล้วคุณจะสำเร็จเลยนะฮะ อย่างน้อยองค์ประกอบคุณต้องมีพื้นฐานอยู่บ้างนะครับ แล้วก็คุณจะต้องมีบุญสัมพันธ์กับองค์ท่าน แล้วเราจะรู้ได้ไงว่ามีบุญสัมพันธ์กับองค์ท่าน เพียงแค่คุณได้ยินชื่อท่าน ก็ถือว่าเคยมีบุญสัมพันธ์กันแล้ว เพราะฉะนั้นคุณต้องชาร์จแบตในบุญสัมพันธ์นั้น ต่อเชื่อมโดยการที่ทำบุญ การทำบุญคือทำความดี ลอง search ดูว่าบุญกิริยาวัตถุสิบประการ ทุกอย่างที่เป็นการทำความดี คุณสามารถเอาถวายองค์พ่อจตุคามได้ คุณอยากได้อะไร คุณทำอันนั้น
ค่ะ
คุณอยากได้เงิน คุณเอาเงินส่วนที่ คุณพอจะทำได้ อุทิศหรือถวายหรือบริจาคให้กับมวลรวมของส่วนกลางที่เขาจำเป็นต้องใช้
ค่ะ
อันเนี้ยถ้า พอเรื่องเงินเนี่ยมันจะสำเร็จ
ค่ะ
อีกอย่างหนึ่งอย่าลืมดูแลบิดามารดาพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ให้คุณตั้งใจน้อมจิตคุณ เอาเงินที่คุณได้ทุกวันอ่ะ บอกคุณแม่คุณพ่อครับ ผมขออนุญาตดูแลคุณพ่อคุณแม่ขอมอบให้ว่ายิ่งคุณมอบให้ทุกวัน เงินคุณก็จะเข้าทุกวัน
ค่ะ
เป็นเคล็ดครับ ยินดีครับ ให้คำปรึกษานะครับ ก็ร้านนัทแฟนพันธุ์แท้องค์พ่อจตุคามรามเทพนะครับ ที่ห้างพันทิพย์งามวงศ์วานชั้นสองครับ ก็ถ้าสะดวกติดต่อผ่าน Facebook นัทแฟนพันธุ์แท้และทีมงาน หรือธนัทเชวัชชิรศักดิ์ก็ได้ครับ ยินดีครับ
สุด